ครับท่านผู้ชมเราได้มะไฟจีนมาแล้วครับเราจะมาทำ บ๊วยกันครับเราทดลองทำบ๊วยนี่ครับคือหน้าตาที่เขาสุกเรียบร้อยนะครับ เขาจะออกสีค้ำๆนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ครับ ลูกใหญ่เหมือนกันครับเราจะ เอาให้เขาเซตน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปบีบเอา เขาเรียกเอา เม็ดเขาออกกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราทำกันอย่างไรนะครับท่านผู้ชม เราได้มะไฟจีนมา1 กิโลครับท่านผู้ชม ขั้นตอนทำครับเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนทำก็คือ เราจะบีบ เอา เมล็ดเขาออกครับ ออกให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม เราต้องบีบออกให้หมดครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เราได้เมล็ดมา เกือบครึ่งกิโลครับ นี่ก็เหลือประมาณครึ่งกิโลครับ คิดว่าน่าจะ ใช้เกลือประมาณ นี่1 ช้อนเราไม่ใส่หมดครับครึ่งช้อนพอครับ1 ช้อนนะครับ ใส่หมดเกรงว่าจะเค็มเกินนะครับ พอนะครับครึ่งช้อนนะครับ เสร็จนี้เราเอาน้ำตาลมา1 ขีดนะครับทั้งหมดนี่1 ขีดนะครับแต่เราจะใส่แค่ครึ่งขีดพอครับ เอาช้อนตวงครับ 1 2 3 ช้อนพอนะครับผมว่าครับ เพราะว่า กิโลหนึ่งเราได้มาน้อยนิดเดียวครับเราก็ เอาอย่างนี้ครับ คลุกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผึ่งแดดนะครับท่านผู้ชม เราจะเอาไปผึ่งแดดประมาณสัก3 แดดครับ แบบนี้ครับนี่เม็ดใน เราไป เมล็ดนี่เอาไปไหนนะครับเราก็จะไปเพาะนะครับ เอาไปฝังลงดินเลยนะครับเราจะไม่เพาะใส่ในถุงนะครับ เราก็เอา พวกจอบ ขุดๆไว้แล้วก็เอาเม็ดฝังลงดินนะครับ ถ้าฝังก็ประมาณสัก 3-4 เม็ดนะครับ ไอตัวไหนต้นไหนสวยๆแล้วก็เก็บไว้แต่ต้นไหนไม่สวยแล้วก็ถอนทิ้งนะครับนี่ครับ แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้ครับท่านผู้ชม ให้เกลือ กับน้ำตาล เข้ากันนะครับ นี่เราทำนิดเดียวครับ แต่เราถ้าทำเยอะก็ต้องใช้ถุงมือนะครับท่านผู้ชม คลุกเคล้าให้น้ำตาลและก็เกลือเข้าด้วยกันนะครับ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วไม่ต้องผ่านความร้อนนะครับ ถ้าเกิดเราไปเอาไปผ่านความร้อนเราไปเขาเรียกว่าเอาไปอะไรอะ ไปใส่ในกระทะนะครับ เวลาเขาแห้งมารสชาติเขาจะขมนะครับ ถ้าทำแบบนี้รสชาติเขาไม่ขมนะครับ รสชาติเขาจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผึ่งแดดเลยนะครับ แดดช่วงนี้ที่จังหวัดน่านก็ มีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นเดือนมิถุนายนแล้วครับ ก็วันที่ 8 มิถุนายนในประมาณนี้นะครับ พวก มะไฟจีนที่จังหวัดน่านเขาจะเริ่มสุกเดือนนี้แล้วครับ ก็เท่านี้แล้วครับสำเร็จครับ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็ไปทดลองทำดูได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดน่านนะครับ แต่จังหวัดอื่นนี่จะมีหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะครับ ส่วนมาก ไฟจีนเนี่ยเขาจะออกอยู่ที่ภาคเหนือนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ อำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs> เดี๋ยวแดดกำลังมีครับนี่ครับผมมีพึ่งแดดแล้วครับ <laughs> แดดหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ไปพึ่งแดดแล้ว หาอะไรเทินๆหน่อยครับ ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ